ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลอง จะลองผิดหรือลองถูก การได้ลองก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นมาลองเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ใน episode นี้นะคะ จะมาชวนคุณผู้ฟังทบทวนชีวิตในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่เราจะก้าวข้ามผ่านไปในปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะของ Keep Me Busy มาหลายปีแล้วที่จะก่อนจะปิดปีใหม่กันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มปีใหม่ เราก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ มาทบทวนชีวิตในปี สองพันยี่สิบสี่ กัน ว่าที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไร ได้ข้อคิดอะไรจากการใช้ชีวิตในตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา หรือว่าเราพบว่าเราได้พัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้างนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาและที่สำคัญที่สุดที่จะมาชวนคุยเป็นเรื่องแรกนั่นก็คือคุณค่าที่เราให้ความสำคัญนั่นเองค่ะ ใน episode นี้อยากจะชวนคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy ทุกท่านเลยนะคะ มาทบทวนคุณค่าที่เราให้ความสำคัญในชีวิตกันค่ะ หลายครั้งเวลาที่เราใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ บางทีก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ตลอดปีบางทีเราก็หลงลืมไปว่าชีวิตของเราเนี่ยเราให้คุณค่ากับอะไร เราให้ความสำคัญกับอะไรในชีวิตบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มปีใหม่ แล้วเราก็พอจะมีวันหยุดให้เราได้พูดคุยกับตัวเอง ได้ใช้ชีวิต หรือว่าใช้เวลาเงียบๆนะคะ กับตัวเองสักไม่นาน เราอาจจะได้ค้นพบอะไรบางอย่างว่าเออ เราได้ตกผลึก เราได้ตกตะกอนการใช้ชีวิตตลอดปีที่ผ่านมา แล้วก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้ว่า อ้อ นี่คือสามสิ่งที่เราให้คุณค่าให้ความสำคัญนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังท่านไหนที่ยังคิดไม่ออกนะคะ เราก็มีตัวอย่างมาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็เป็นสามสิ่งที่เอ็มลองเขียนมาว่า เออ ในปีหน้านี้ เราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนเรื่องไหนที่เรารู้สึกว่าเราให้คุณค่าแล้วก็ความสำคัญนั่นเองนะคะ ข้อแรกเลยเนี่ย สนุกกับสิ่งที่ทำค่ะ ด้วยความโชคดีที่เอ็มไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเคยเล่าไปแล้วนะคะ ใน episode หนึ่งของ Keep Me Busy ในเรื่องของหนังสือ Feel Good Productivity ที่เขียนโดยคุณอาลีอับดอลนั่นเองนะคะ เขามันมีบทหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของการหาความสนุกหรือว่าใช้ความสนุก ในการทำงานในการใช้ชีวิต ซึ่งมันเป็นช่วงจังหวะพอเหมาะพอดีที่ตอนนั้นเรารู้สึกเราไม่สนุก เรารู้สึกเบื่อแล้วก็เราขาดแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในการทำงาน ทั้งที่จริงๆปกติเป็นคนหามุมสนุกหรือว่าหาสิ่งที่เราพัฒนาในมุมนู้นมุมนี้ได้แล้วเราก็สนุกกับสิ่งนั้นมาเสมอ แต่มันก็มีเหมือนกันที่เราหาความสนุกสนุกนั้นไม่เจอในการใช้ชีวิตในการทำงานของเราอีกต่อไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยความสนุกของแต่ละคนมันก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ละช่วงวัยแต่ละบุคคลนะคะ <coughs> อย่างความสนุกในช่วงวัย ยี่สิบ ต้นๆ อาจจะเป็นความสนุกแบบสุดเหวี่ยง extreme ไปเลยแบบไม่นอนข้ามวัน เต้นข้ามวันข้ามคืนก็ทำได้ ก็อาจจะเป็นความสนุกแบบหนึ่ง แต่ว่าพอพูดถึงความสนุกส่วนตัวที่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันก็คือ สนุกที่เราได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราอย่างเต็มที่ อันนั้นเป็นความสนุก รู้สึกว่าแบบได้ explore อะไรใหม่ๆ แล้วก็พอคิดแล้วได้ทดลองทำ แล้วก็ได้รู้เลยว่ามัน work มันไม่ work อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกสนุกกับมันที่เราได้ทดลอง รวมถึงการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ เหมือน motto นะคะของแบบ Keep Me Busy ที่ตลอด สาม ปีที่เราทำมา ก็คือเพราะชีวิตคือการทดลอง เรารู้สึกว่าชีวิตมันก็ทดลองไปเรื่อยๆนี่แหละ ใช่เราอาจจะใช้ชีวิตแบบเป็ด แต่ว่าเราก็สนุกดีที่เราได้ทดลองอะไรใหม่ๆในชีวิต อาจจะเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกสนุกกับมันที่จะได้ทดลองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณค่าที่เราให้เป็นอย่างแรกนั่นก็คือเราจะต้องสนุกกับสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกในเรื่องของการทำงานหรือว่าการสนุกในการใช้ชีวิต ตอนนี้แค่ได้ลอง explore ร้านอาหารใหม่ๆ เราก็รู้สึกว่าเราสนุกแล้ว หรือว่าเราได้ปรับเปลี่ยนรสชาติกาแฟที่เรากินในตอนเช้า เราก็รู้สึกว่าเราสนุกแล้วกับสิ่งนี้เล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของคุณค่าในชีวิตที่เราอยากจะใช้ต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง ต่อมาคุณค่าที่เราให้ความสำคัญมาเป็นอันดับสอง นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพ สุขภาพกายที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจที่เข้มแข็งนะคะ เพราะว่าสุขภาพกายที่ดีมันหาซื้อไม่ได้จริงๆ โดยเฉพาะในช่วงวัยที่แบบ สามสิบ ปลายใกล้จะ สี่สิบ แล้วนะคะ เราก็เริ่มเห็นความเสื่อมลง เห็นส่วนที่มันสึกหรอ เราอาจจะไม่ได้แบบฟิตเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่แข็งแรงไม่ได้ เราจะแข็งแรงไม่ได้ในช่วงวัยนี้นะคะ เราอาจจะแบบแข็งแรงอะในแบบของเรา ซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็พยายาม balance สามสิ่งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนการออกกำลังกาย ซึ่งก็พยายาม balance อยู่แต่ว่าปีนี้การกินอาจจะแบบค่อนข้างแย่ใช้ใช้คำนี้ได้เลยว่าค่อนข้างแย่นะคะ แต่ว่าการออกกำลังกายก็มีการ explore ว่า ถ้าเราทำอะไรจริงจังแบบมีวินัยต่อเนื่อง อย่างสม่ำเสมอมันจะเป็นยังไงนะนะคะ ซึ่งเราก็ได้คำตอบว่าเอ้ย มันได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบ โอ้โห ออกกำลังกายอย่างหักโหม ชั่วโมง สองชั่วโมง แต่ว่าการที่เราใช้เวลา น้อยๆ แต่สม่ำเสมอทุกวันก็อาจจะเป็นการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่ง แล้วก็มันก็ไม่เหนื่อย แล้วก็อ่อนเพลียจนเกินไปสำหรับคนช่วงวัยนี้นะคะ รวมถึงการนอนก็จะเป็นความโชคดีที่แบบ ได้อ่านหนังสือเรื่อง Energizer แล้วก็ค้นพบว่าโอ้การใช้พลังงานของเราที่มันที่ถูกที่ควรที่มันเหมาะกับ พลังอ่าโปรไฟล์พลังงานของเราเป็นแบบไหนมันก็ทำให้การนอนการใช้ชีวิตอะไรต่างๆของเรามันแบบมันดีขึ้นมันเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบเออเรื่องสุขภาพที่เราอยากจะดูแล แล้วก็มีการดูแลสุขภาพใน ในเรื่องอื่นๆเช่นกันไปฝังเข็มอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะคือหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เห็นผลอะไรแบบประจักษ์ชัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า มันดีออกมันโดยรวมแล้วเลือดมันไหลเวียนดีแล้วก็ นอนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นผล อย่างช้าๆแต่ว่าก็ต่อเนื่องก็ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเออเราอยากจะทำต่อไปในปีสองพันยี่สิบห้านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่สาม นั่นก็คือความสบายใจค่ะ ความสบายใจมันเป็นอะไรที่ ไม่เคยคิดถึงมาก่อนเพราะว่าในช่วงวัยหนึ่งรู้สึกว่า เราสามารถอดทนได้กับความ รู้สึกไม่ ไม่ comfortable ไม่ ไม่รู้สึกสบายอกสบายใจแต่ก็อดทนได้เน้นใช้ความอดทน แต่เมื่อถึงวัยหนึ่งเรารู้สึกว่าบางเรื่องมันก็ไม่จำเป็นต้องอดทนนี่หว่าไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือคนรอบข้างที่มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสบายใจ หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจที่จะทำ พอถึงช่วงวัยหนึ่งความสบายใจมันเลยกลายเป็นสิ่งที่เราให้คุณค่าว่าถ้าเราทำสิ่งนี้เรารู้สึกสบายใจหรือเปล่าที่จะทำ เราสบายใจหรือเปล่าที่จะอยู่กับคนคนนี้ทำงานกับคนคนนี้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนคนนี้ มันเป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากคือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็คิดว่าอืมมันอาจจะมีทางเลือกอื่นๆที่ ให้เราได้เดินได้ทำมากกว่าทางที่เราต้องอดทนอดกลั้นกับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สบายใจที่จะทำนะคะ อันนี้เพิ่งตกผลึกได้เลยจากการที่มานั่งลองคุยพูดคุยกับตัวเองว่าคุณค่าในชีวิตของเรา มันมันคืออะไร มันคือ อันไหนที่เราให้ความสำคัญ แล้วก็โอ้โห รู้สึกว่าโห มันรู้สึกมันดีมาก มัน มันเรียบง่าย แต่มันดันลึกซึ้ง สำหรับในเรื่องของความสบายใจนะคะ อันนี้ก็ถึงเวลาแล้วแหละ ที่คุณผู้ฟังจะลองเขียนของตัวเองออกมานะคะว่า สาม คุณค่าที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณผู้ฟัง ณ วันนี้ ณ ช่วงวัยนี้คืออะไรค่ะ อ่ะ หลังจากที่ชวนคุยสามสิ่งไปแล้วนะคะ กับเรื่องของคุณค่า ทีนี้ต่อมานะคะ แน่นอนชีวิตของคนเราอ่ะ มันไม่ได้ ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกในการใช้ชีวิต ถ้าเราทำอะไรที่มันไม่ผิดพลาดเลย หรือว่า ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ มีข้อบกพร่องอะไรเลย มันก็เหมือนเราจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ชีวิตหรือเราไม่ได้ลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันในเรื่องของสามสิ่งที่เป็นข้อคิดที่ได้เรียนรู้ในปีนี้กันนะคะ แน่นอนทุกคนจะต้องมีสิ่งที่ได้เรียนรู้แน่นอน แต่อาจจะไม่ได้มีเวลาหรือว่าให้เวลากับการคิดถึงสามสิ่งนี้นะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะอ่ะมา เล่าให้ฟังส่วนตัวของตัวเองนั่นเองนะคะ อันแรกที่เพิ่ง สดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังเป็นแผลสดอยู่เลย นั่นก็คือข้อคิดนี้มันทำให้เรา รู้สึกว่าตัวเราในช่วงวัยนี้อาจจะต้องประมาณกำลังกายแล้วก็กำลังใจของตัวเองให้พอดีนะคะ ด้วยความที่เพิ่งได้ feedback จากคนใกล้ตัวว่าเอเป็นคน extreme เป็นคนแบบ เวลาทำงานก็คือแบบทำงานแบบทำงานโหมทำงานโดยไม่รู้ตัว แล้วก็พอเวลาที่เราหมดพลังเราก็คือเหมือนแบบหมดเลย เหมือนแบตศูนย์ไปเลย แล้วก็จะต้องนอนเพื่อแบบ recharge ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนไม่มีจุดตรงกลางในการใช้ชีวิตในการทำงาน ซึ่งการได้ feedback มาแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่มันก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือข้อคิดที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต นั่นก็คือการทำงานหนักมากๆ การที่เราทำงานตลอดทั้งเดือน เสาร์อาทิตย์ก็คือไม่ได้พัก ก็คือแบบว่างปุ๊บทำงาน ว่างปุ๊บเปิดคอม เพราะเราคิดว่ามันจะไม่ทัน แล้วเรายังต้อง cover งานของคนอื่นอีกแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรก็ทำไปนะคะ แต่คนเราเนี่ยเวลาที่เราทำงาน แล้วเราไม่ได้พักผ่อนเลย มันก็มีผลต่อจิตใจ แล้วพอมันเหนื่อยมากๆอ่ะ ความยั้งคิดในการพูดในการแสดงออกอะไรต่างๆอ่ะ มันน้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นผลเสียจริงๆ มันทำให้เราดันไปพูดจาอะไรที่มันไม่ดี กับคนที่เราต้องติดต่องานด้วย ซึ่งโดยปกติจะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวัง เพราะเรารู้สึกว่าเราก็โตประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นหัวหน้าคนแล้ว ก็เลยจะค่อนข้างระมัดระวังการกระทำคำพูดอะไรต่างๆ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าพอเราเหนื่อยมากๆ เราดันยั้งคิดได้น้อยลง สิ่งนี้ก็เลยคิดว่า อืม จริงๆ เวลาที่คนอื่นเขามองเรามา มองกลับมาที่เราอะ เขาไม่เข้าใจหรอกว่าสิ่งที่เราเจออะ มันมีอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องทำมันมีอะไรบ้าง เขาก็มองได้แต่ว่าเธอกระทำกับฉันแบบนี้ เธอพูดจากับฉันแบบนี้ แต่ไม่มีใครมานั่งเข้าใจหรอกว่าสตอรี่ตลอดเดือนธันวาที่ผ่านมา ฉันต้องพบเจอ ฉันต้องทำอะไรมาบ้าง ความเหนื่อยยากของฉันคืออะไร มันไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เรารู้สึก อ๋อ โอเค มันต้องเหนื่อยแต่พอดี มันต้องได้พักแบบพอดีพอดี อันนี้คือสิ่งที่แบบ อืม ได้เรียนรู้จริงๆนะคะ ถ้าไม่พลาดก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาตกผลึกตกตะกอนตกตะกอนกับเรื่องนี้ ต่อมานะคะ แน่นอนต่อเนื่องกันก็คือต้องใจดีกับตัวเองให้มากขึ้นทีละนิดทีละนิดค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เคยเข้าใจว่า เออ เราก็เราเป็นคนใจดีกับตัวเองมากขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนเรา extreme กว่านี้อีก แต่ตอนนี้ก็ต้องกลับมาบอกตัวเองเรื่อยๆบ่อยๆว่าใจดีกับตัวเอง ใจดีกับตัวเองในแง่ที่แบบไม่ต้องรู้สึกผิดที่เราจะได้พักในวันหยุดของเรา ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเอ็มได้หยุดนะคะ หนึ่งวันเป็นวันหยุดพิเศษ ซึ่งมันประจวบเหมาะมากเพราะว่าเราทำงานแบบหนักมากจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ แล้วแบบพอวันที่ ยี่สิบห้า เราควรจะได้พักแบบเต็มที่อยากนอนนอนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แต่เราดันรู้สึกผิด ที่เราจะนอนทั้งวัน ที่เราจะไม่ทำอะไรเลยทั้งวันน่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ของเรา แต่เรายังมีความกังวลและแบบ อุ๊ย ต้องทำงาน เฮ้ย จะนอนเฉยๆไม่ได้ มันมีงานรออยู่อะไรเงี้ย แล้วมันก็รู้สึกว่าทำไมเราต้องรู้สึกผิดด้วยวะ ในเมื่อมันเป็นวันหยุดของเรานี่นา เออ เอ็มก็เลยพักอย่างเต็มที่ แล้วก็อ่ะวันนี้กลับมานะคะ วันนี้เป็นวันที่อัดพอดแคสต์ คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวา ก็รู้สึกว่ามีพลังนะ เพราะได้พักจริงๆ เออ ก็ยังคิดว่าสิ่งสำคัญที่คนเราควรจะได้ทำก็คือการพักเรื่อยๆ พักบ่อยๆ และพักให้เพียงพอ และใจดีกับตัวเองนั่นแหละค่ะ สำหรับคนที่เป็นสาย extreme เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้ใจดีกับตัวเองให้มากขึ้น ทีละนิดก็ได้นะคะ แล้วก็คอยบอกตัวเองว่าใจดี แล้วก็มีเมตตากับตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สาม สิ่งที่เป็นข้อคิดจริงๆ แล้วก็ยังเป็นข้อคิดอยู่เสมอมานะคะ ก็คือชีวิตมันสั้นมากจริงๆนะ มากเกินกว่าที่จะใช้ชีวิตให้ไม่มีความสุข อันนี้ก็เป็นแบบบทเรียนที่ยังได้จากข้อคิดที่ได้จากการที่คนใกล้ตัวมากๆนะคะ อยู่ดีๆก็ไม่สบาย แล้วไม่สบายแบบไม่สบายจนทุกคนตกใจ แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ วันนี้ยังนั่งคุยกันดีๆอยู่เลย แล้วสักพักก็อยู่ดีๆก็ไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลไปได้เลยเหรอ มันเป็นสิ่งที่แบบถ้าไม่เจอกับตัวเอง มันก็อาจจะไม่ได้กระตุกคิด หรือสะดุ้งสะเทือนกับชีวิตที่ความยืนยาวของชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันสั้นมากจริงๆนะ บางทีแบบเพียงเสี้ยววินาที ไม่กี่นาที ไม่กี่วินาทีอะ จากคนที่รักแล้วยังมีลมหายใจ บางทีอาจจะแบบ อ้าว กลายเป็นมีลมหายใจแต่ดันไม่สบายหรือ อ่ะ ไม่สบายแล้วอาจจะไม่อยู่แล้วกับเราอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เนี่ย เราควรจะใช้ชีวิตที่แบบ ควรจะใช้ชีวิตให้แบบมีความสุขจริงๆอะ ถ้าเรา เราตระหนักรู้ได้ว่าชีวิตมันสั้นจริงๆเหมือนกันนะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีสามสิ่งไหนที่เป็นข้อคิดหรือว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ของเราในปี สองพันยี่สิบสี่ บ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็ลองเขียนออกมานะคะ สักสามสิ่งก็ได้ แต่ว่าถ้ามีสิ่งที่ได้เรียนรู้หรือมีข้อคิดมากกว่านั้นก็ยิ่งดีเลยนะคะ แสดงว่าเราได้เก็บเกี่ยวได้เรียนรู้จากความผิดพลาดหรือจากอาจจะสิ่งที่ดีก็ได้จากสิ่งที่ผิดพลาดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อะไรมันจะดีไปกว่าการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองในปีที่ผ่านๆมาเนาะ ต่อมานะคะ สามสิ่งสุดท้ายที่จะชวนคุณผู้ฟังมาคุยกันนั่นก็คือ สาม สิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ แน่นอนคนเรามันก็ต้องมีพัฒนาการบ้างนะคะ จะเล็กจะน้อยก็อยากจะให้คิด ว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้น เราแกร่งขึ้น เราได้พัฒนาขึ้นนะ ถ้านึกไม่ออกเราก็มามีตัวอย่างนะคะ มาเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวอีกแล้ว อันดับแรกนะคะ สิ่งที่รู้สึกภูมิใจมากที่ตัวเองได้พัฒนาขึ้นนั่นก็คือการได้ explore อะไรใหม่ๆ อย่างเช่นแนวหนังสือใหม่ๆนะคะ มีแนวใหม่ๆที่ยังไม่เคยอ่าน ซึ่งแอบแบบสปอยไปแล้วว่า เออ มันมีแนวหนังสือแบบ ฮีลใจอะไรอย่างนี้ เป็นหนังสือที่ ปกติน่าจะไม่ยอมเสียเงินซื้อแน่นอน เพราะว่าปกติเวลาที่จะเลือกซื้อหนังสืออะไรสักเล่มนึงจะคิดว่า อุ๊ย จะเอาไปเล่าอะไรในพอดแคสต์ได้บ้าง หรือว่า อุ๊ย เอาอันนี้เอาไปใช้ทำงานได้หรือเปล่า แต่ว่าแนวอ่านหนังสือแล้วแบบ สบายอกสบายใจอ่านเล่นๆน่ะ ไม่ค่อยจะมีนะคะ ทีนี้ก็อ่ะ พอได้ explore แนวใหม่ๆ ก็รู้สึกว่า เฮ้ย สนุก แล้วก็รู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันไม่ใช่การทำงาน หรือกึ่งทำงานอีกต่อไป มันเป็นแบบเพื่อความเพลิดเพลินจริงๆนะคะ อันนี้ก็รู้สึก รู้สึกดีนะ ที่อนุญาตให้ตัวเองได้แบบ ออกไปทดลองอะไรใหม่ๆ หรือสำรวจหนังสือแนวใหม่ๆบ้างนะคะ หรือว่า ก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยฟังพอดแคสต์ เท่าไหร่ ของคนอื่น เพราะกลัวดันแบบดันไปเหมือน ดันไปคล้ายอะไรอย่างนี้ เราก็เลยลองเลือกฟังพอดแคสต์ในแนวใหม่ๆ เช่น ในแนวของประวัติศาสตร์ ในแนวของวิทยาศาสตร์ไปเลย แล้วรู้สึกว่าสนุกมาก มันปลุกความเนิร์ดในตัวของเราได้นะคะ นี่ก็ภูมิใจมากที่แบบเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้เป็นแค่สายพัฒนาตัวเองอย่างเดียว เรายังมีมุมเนิร์ดที่แบบสามารถไปได้สุดไปมากกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ก็ อืม ภูมิใจที่ตัวเองได้พัฒนา ตัวเองในแง่ของการได้ explore อะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมนะคะ ข้อที่สองนะคะ คือสิ่งที่ภูมิใจมากเป็นอันดับต้นๆของปีนี้นั่นก็คือ ปีนี้ถือได้ว่าเป็นปี low buy year ของเอมเลยนะคะ low buy year คืออะไรก็คือการแบบจำกัดการซื้อของหรือว่า จำกัดซื้อแค่ของใช้ที่มันจำเป็น ซึ่งมันทำได้นะ เพราะว่าจากการที่เราจัดบ้านอย่างบ้าคลั่ง จัดระเบียบชีวิตอะไรต่างๆอย่างบ้าคลั่ง มันทำให้เรารู้ว่าเรามีข้าวของมากเหลือเกิน และเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับการที่เราจะต้องมานั่งจัดของที่มากมาย มันก็เลยทำให้มันลดความอยากกับการจับจ่ายซื้อของที่มันแบบไม่จำเป็นในชีวิตอะออกไปได้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นความโชคดีที่แบบเอ็มมีโอกาสได้จัดบ้านจัดข้าวของจัดระเบียบชีวิตก่อนจะเดินทางไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะคะ แล้วมันก็เลยได้ผลว่าเวลาเราจะหยิบอะไรมาที่ซึ่งปกติจะเป็นคนชอบซื้อของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเวลาที่เราไปเที่ยว แต่พอกลับมาเราก็ค้นพบว่าอ้าวฉันไม่ได้ซื้ออะไรที่มันกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กหรือว่าซื้ออะไรที่มันฟุ่มเฟือยให้กับตัวเองเลย อาจจะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขี้เกียจเก็บ มันเยอะมากอยู่แล้วอะของในชีวิตนะคะ แล้วพอแบบเราได้ลองทำแบบนั้นอะเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเราอยากจะซื้อแค่ของที่มันแบบของใช้ที่มันจำเป็นจริงๆ ถามว่าเสื้อผ้ายังซื้อไหม ยังซื้อนะคะ แต่ก็จะคิดว่ามันสามารถ mix and match กับอะไรได้ที่เรามีอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่แล้ว แล้วก็การที่เราจัดระเบียบชีวิต เรารู้ว่าข้าวของที่มากมายของเราตอนนี้มันอยู่ตรงไหน มันมีอะไรบ้างอะ มันทำให้เราได้กลับมาใช้ของที่มีอยู่ให้มากขึ้น หรือว่าเอามา mix and match ในของที่เรามีและของที่เราซื้อใหม่มาบ้าง มันก็เลยยิ่งทำให้เราสนุกกับการที่เราได้ explore สิ่งที่เรามีมากกว่าสิ่งที่เราจะไปจับจ่ายซื้อใหม่นะคะ อันนี้ใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองดูอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้แต่ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะคะ ก็อ่ะถ้าสมมุติว่ามีงบในการซื้ออ่ะก็อาจจะจำกัดการซื้อที่แบบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนอ่ะมากกว่านี้ไม่ซื้อแล้วนะนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นจำกัดการซื้อเฉพาะของที่มันจำเป็นจริงๆอ่าถ้ามันไม่ทุรนทุรายมากก็โอเคนะคะ คือเอมรู้สึกว่าการที่เราแบบกดดันตัวเองมากๆอ่ะ สุดท้ายมันจะโยโย่นะ มันจะแบบ อุ๊ย เดือนนี้ สองเดือนนี้ สามเดือนนี้ฉันไม่ซื้อ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ สุดท้ายมันแบบเดือนที่สี่มันอาจจะแบบ โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว ต้องไปซื้อจริงๆ ก็มีนะ เพราะฉะนั้นเอาที่เรารู้สึกว่าสบายใจแบบสบายๆ ทำได้เรื่อยๆ ไม่ได้รู้สึกว่ากดดันตัวเองมากหรือฝืนใจตัวเองจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะได้ผลในระยะยาวนั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆ แล้วก็เล่าในหลายๆ episode ของ Keep Me Busy มากนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน แต่เราภูมิใจจริงๆ ที่เราได้พัฒนาตัวเองใน ในสิ่งนี้นะคะ และข้อที่สาม นั่นก็คือการสื่อสารความต้องการของตัวเองให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าพัฒนาขึ้น โดยเฉพาะกับคนใกล้ๆตัวที่แบบชอบไม่ชอบอะไร ส่วนใหญ่เราแบบผู้หญิงเรานะคะ บางทีเราก็จะไม่พูดตรงๆ เราก็จะแบบเฉียงไปเฉียงมา ปัดไปปัดมา ปัดซ้ายปัดขวา ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชายนะคะ หลายคนอาจจะแบบ ไม่ get ไม่เข้าใจทำไมต้องแสดง react นี้ เพราะฉะนั้นการที่เราสื่อสารความต้องการของเราออกไปเลยตรงๆ แบบไม่ใช้อารมณ์ด้วยนะคะ ก็แบบด้วยเหตุด้วยผล มันกลับทำให้การสื่อสารนั้นมันเข้าใจกันได้ ดีมากขึ้น แล้วก็ลดความเข้าใจผิด ไปได้เยอะเลยนะคะ ซึ่งพอเริ่มจากคนใกล้ๆตัวก็ขยับไปในเรื่องของการทำงาน เวลาที่เรา feedback ลูกน้อง ก็ feedback ตรงๆว่าอยากจะให้ทำอะไร ทำสิ่งนี้ดีกว่า ทำสิ่งนี้ได้ไหม ช่วยทำแบบนี้ได้หรือเปล่า ไม่เข้าใจตรงไหนบอก หรือเข้าใจแบบไหนอธิบาย มันก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นจากที่มันไม่เข้าใจกันเลย ก็อาจจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็มีพัฒนาการนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ ได้พัฒนาตัวเอง แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ สามสิ่งที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าได้พัฒนาในปี สองพันยี่สิบสี่ คืออะไรนะคะ สามข้อหลักๆนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมในหลายๆเรื่องของชีวิตในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วแหละ การที่เราได้ทบทวนตัวเอง หรือว่าทบทวนตัวเองบ่อยๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอสิ้นปีก็ได้ มันก็ทำให้เราได้เข้าใจตัวเองในหลายๆอย่าง ลดข้อผิดพลาดบกพร่องของตัวเองลงไป มันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนในแบบที่เราอยากจะเป็น ให้ดีมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่า episode นี้นะคะ episode ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะเป็น episode ที่ ให้ข้อคิดแล้วก็ให้ประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ ตอนนี้อาจจะกำลังฟังกันนะคะ ตอนที่กำลังขับรถนะคะ กลับบ้านก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปถึงที่หมายโดยปลอดภัย แล้วก็มีความสุขนะคะ สมหวัง ในทุกสิ่งที่ปรารถนา อยากจะเป็นคนแบบไหน อยากจะให้คุณค่าแบบไหนก็ขอให้สำเร็จ แล้วก็ได้นำสิ่งที่เป็นข้อคิด หรือสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ย เอาไปปรับปรุงพัฒนาให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นคนในแบบที่เราอยากจะเป็นให้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ เป็นปีที่คุณผู้ฟังยิ้มกว้างแล้วก็ได้เป็นตัวเองในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็นนั่นเองนะคะ สำหรับใครนะคะที่ลองทำแล้วแล้วได้ผลยังไงก็สามารถมาบอกเล่ากันได้นะคะ ในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะ หรือว่าจะมารีบคอมเมนต์นะคะ เอาไว้ใน YouTube นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามนะคะ ใน YouTube ในช่อง The Infinity ในช่วงนี้นะคะ ที่แบบ มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม รวมถึงนะคะ ถ้าใครแบบอยากจะมาพูดคุยกับ Keep Me Busy นะคะ ก็สามารถเข้ามา direct message นะคะ คุยกันใน Keep Me Busy Podcast Fan Page ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ และสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ